แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราแซ่บพาซา
แซ่บพาซ่า
วันนี้นะคะเรา3คนพาคุณผู้ชมมาทานติ่มซำร้านดังจากชลบุรี ชื่อว่าร้านโกปีฮับค่ะ
ครับ
แต่ที่นี่นะครับเรียกว่าโกปีฮับไพรม์อารีครับเป็นสาขาใหม่ที่นี่เลย และมีเมนูที่เพิ่มเข้ามาเพียบเลยคุณแพม
นอกจากนั้นแล้วนะคะยังมีเมนูพรีเมียมด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ราคาเนี่ยเริ่มต้นที่ 25 บาทเอง
ใครเคยไปที่สาขาที่ชลบุรีนะอยากจะบอกเลยว่าคิวเขาจึ้งมากคิวยาวมากครับผมโอ้แต่อยากจะบอกเลยว่าคอนเซปต์ของร้านเขานะคือถ่ายรูปสวยมากมุมถ่ายรูปคือเพียบครับ
จริง เนี่ยหน้าร้านก็สวยแล้ว
ถูกต้อง
พอรู้ว่าจะมาร้านนี้เนี่ยผมแบบเตรียมท้องมาเลยอยากกินมาก
อ๋อ
นี่เริ่มหงุดหงิดแล้วเนี่ยพาเข้าเลยได้ไหมครับเนี่ย
น่าสงสารมากเลยแต่ขอโทษนะต้องถ่ายรูปก่อนถึงจะเข้าร้านได้
โอ้ย
<laughs> ขอตรงนี้เลยขอตรงนี้ใช่ค่ะ
ตรงนี้เลยเหรอ
โอ้โห น่าทานมาก แต่ขอบอกที่มาที่ไปของร้านโกปีฮับก่อนนะคะ
อืม ครับ
ก็คือเจ้าของร้านกับคุณแม่เนี่ยเขาเป็นคนใต้ใช่ไหมแต่
อ่า
อืม
เขาย้ายไปชลบุรี แล้วทีนี้เนี่ยคือเขาไม่ได้กลับใต้บ่อยนะคะแต่ได้กลับไปทีไรเนี่ยก็คือจะได้ทานอาหารอร่อยๆของคุณยาย
ครับ
ร้านนี้นะคะ ก็เลยเกิดจากการที่ทั้งคุณแม่และเจ้าของร้านเนี่ยคิดถึงรสมือคุณยายนั่นเองค่ะ
อื
อ่า
ม
ส่วนอาหารของที่นี่นะครับเขาจะเป็นติ่มซำสไตล์หาดใหญ่ครับคุณผู้ชมทุกเมนูในร้านเนี่ยเจ้าของร้านเขาชิมเองมาหมดแล้วนะ
อืม
ครับ
คือเขาใส่ใจรายละเอียดมากเลยทุกคนแม้กระทั่งตัวจิ๊กโฉ่นะครับเขาก็
อืม
ค่ะ
ปรุงเพิ่มขึ้นมา เพื่อให้ไม่โดดจนเกินไปไม่เปรี้ยวโดดจนเกินไปไงให้ถูกปากคนไทย
พี่บุชพูดมาขนาดนี้ต้องบอกนะว่าติ่มซำร้านนี้เนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆ
อ่ะ
เพราะอะไรวัตถุดิบของเขานะครับเป็นแบบพรีเมียมเลย และที่สำคัญต้องบอกนะว่ามีทุกสาขา
อืม
แต่ที่มีเฉพาะแค่สาขาในสาขาเดียวคือมีเมนูอาหารจีนเพียบ และวัตถุดิบเขาก็เป็นแบบพรีเมียมเช่นเดียวกัน ดังนั้นมาทั้งทีเนี่ยก็ต้องทานให้หมดถูกไหมฮะ
อื
โอ้โห แน่นอน
หมด
ไม่
ครับ
แน่นอนค่ะ
รอช้าดีกว่าถ้าอย่างนั้นเริ่มทานจากเมนูอาหารเช้าก่อนไหม
อ่ะมาประเดิมกันด้วยเมนูแรกเลยครับข้าวต้มแห้งภูเก็ตในชามนะครับจะมีตัวขิงหมูกรอบตัวไส้นะครับแล้วก็ตัวหมูปั้นก้อนมาทุกคนต้องลองแล้วล่ะ
นี่
อ่ะนี่ต้องกินกับน้ำจิ้มของเขาเนาะแพมเนาะ
ใช่มีน้ำจิ้มมีน้ำซุปด้วย
โอ้ยอร่อยมากเลยอ่ะตัวน้ำจิ้มของเขาอ่ะเข้มข้นมากเลยครับผมมันจะมีรสชาติของขิงแล้วก็เต้าเจี้ยวนิดนึงนะตัวข้าวของเขาเนี่ยมันจะมีรสชาติอยู่แล้วแล้วก็กินคู่กับท็อปปิ้งต่างๆอ่ะหมูกรอบตัวไส้เข้ากันมากเลยถ้าอยากซดน้ำนะเขาก็มีน้ำให้ซดด้วยจ้ะ
น้ำซุปร้อน
เหมาะเป็นมื้อเช้ามาก อ่ะเมนูต่อไปครับผมจะเป็นตัวปลาท่องโกย่าง
ๆโอ้โหอันนี้น่า
หืม
งงใช่ไหม
ปลา
กิน
ทำไมถึงเป็นปลาท่องโกย่าง
ท่องโกย่างได้ชินในการทอด
พูดถูกแล้วเหรอ
ไม่ต้องงงครับผมคือเขาเอาทอดเขาจะนำไปทอดก่อนแล้วไปย่างให้มันกรอบเพิ่มเต
อ๋
อ๋อ
ิมเป็นการทำให้สุกแบบสองรอบสไตล์เขาแหละตัว
อ
dip เนาะจะเป็นตัวสังขยาใบเตยกับเป็นตัวสังขยาไข่ครับผมตัว
อืม
อืม
แป้งนะกรอบมากเลยแล้วก็ไม่มันเลยครับไม่อมน้ำมันเลย ส่วนสังขยาไข่นะครับผมจะมีความหอมหวานนวลกำลังดีเลยแล้วแบบหอมตัวไข่อ่ะใครเป็นคนชอบกินสังขยาไข่แล้วก็ปลาท่องโกนะ
อืม
ต้องมาเลยครับ
ค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นเมนูติ่มซำที่อยู่ในตู้นะคะก็คือใครเข้ามาเนี่ยสามารถเลือกจิ้มได้เลยค่ะว่าอยากจะทานเป็นเมนูไหน
อืม
อืม
วันนี้อยากทานเป็นปลากระพงนึ่งซีอิ๊วค่ะอันนี้บอกเลยว่าเป็นเมนูที่แบบสาย
อืม อ่า
healthy สายสุขภาพเนี่ยเลือกจิ้มได้เลยนะคะปลา
ครับ
อืม
มีความสดมีความนุ่มนะคะแล้วก็ตัวขิงกับตัวซีอิ๊วอ่ะคือมันซึมเข้าไปในปลา
อืม
อร่อยกลมกล่อมกำลังดี สาย healthy ชอบค่ะ
ครับ
อืม
ชอบค่ะเมนูนี้ถูกใจมาก
ผม อ่าของปี้มีอะไรบ้างเอ่ย
ของผมนี่น่าทานไม่แพ้กันครับนี่คือกุ้งอบวุ้นเส้น
เออ
ดูสิฮะให้กุ้งมาเลยนะหนึ่งตัวแบบนี้อืม อืม
เป็นไง
อร่อยไหมจ๊ะ
ต้องบอกว่าวุ้นเส้นเขาเนี่ยพอมันอบมาได้ที่อะครับมันจะนุ่ม
อ่า
มันจะนวลมันให้ความหวานพอดิบพอดีกลมกล่อมอร่อยมาก
ครับ นี่และเมนูนี้นะครับผมบอกเลยเป็น signature ของเขาเลยใครมานะต้องสั่งเมนูนี้นะ
อืม
ยำแมงกะพรุน
โอ
แล้วก็คืออยู่ในตู้นะทุกคนสามารถไปจิ้มได้เลยนะครับผม
้
โอ้โหน่าทานอ่ะ
อร่อยมากเลยตัวแมงกะพรุนน่ะมันจะมีรสสัมผัสที่แบบกรุบๆใช่ไหมครับส่วนซอสของเขานะครับมันจะเป็นรสชาติที่ทางร้านน่ะคิดค้นมาเองเลยอร่อยมากเลย
อืมเข้ากันเลย
มันจะเปรี้ยวเผ็ดนะครับกำลังดีเลยอ่ะ
อืม
อืม
และอีกหนึ่งเมนูนะครับที่มีขายทั้งวันนะครับก็คือตัวไข่ปลาหมึกครับผม
นี
อ่ืม
ต้องชิมนั่นแหละ อร่อย
อืม นี่
ตัวไข่ปลาหมึกอ่ะมีความมันนุ่ม แล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวเลยครับผมแล้วเขาก็เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะก็จะเผ็ดๆเปรี้ยวๆเข้ากันมากเลยครับ เฮ้ยทุกคนครับผมบอกเลยตัวน้ำจิ้มจิ๊กโชว์ของเขาอะ
อืม
อร่อยมากเลยมันจะไม่เปรี้ยวโดดจนเกินไปเหมือนที่เจ้าของร้านเขาบอกเราเลยเนาะ
อืม
คือเขาปรุงเองไงครับผมแล้วเวลาทานคู่กับตัวติ่มซำอะมันยิ่งเข้ากัน
อืม
ใช่ไหม
เข้ากัน
โอ้คือจะบอกว่าน้ำจิ้มของทางร้านนะคะก็คือจะมีทั้งน้ำจิ้มจิ๊กโฉนะคะมีน้ำจิ้มส้มน้ำจิ้มแดงอย่างน้ำจิ้มแดงอ่ะจริงๆแล้วเป็นดั้งเดิมของเขาเลยนะอันเนี้ยต้องชิมแต่ถ้ากินน้ำจิ้มแดงนะคะแบบดั้งเดิมไปแล้วรู้สึกว่าอยากเพิ่มความเปรี้ยวความเผ็ดนะคะก็สามารถเติมตัวน้ำจิ้มส้มเข้าไปได้เลยค่ะเพราะว่ามันมีความเปรี้ยวไง
อืม ครับ อืม มากันที่ appetizer บ้างนะครับผมเริ่มต้นนี่เลยบักกุเตหม้อดิน
อืม โอ
ซึ่งเมนูนี้นะเขาบอกเป็น
้
signature และเป็นไฮไลท์ของที่ร้านนี้เพราะอะไรรู้ป่ะ
อืม
ครับ
กว่าจะตุ๋นได้แบบนี้ใช้สมุนไพรจีนถึง13ชนิดครับและต้องตุ๋นนานถึง 6ชั่วโมง
โอ้โห
โอ้โห
มีหมดเลยบักกุเตนี่คือรวบรวมเรียกว่าทั้งเครื่องในของหมูดังนั้นเดี๋ยวผมจะพามาดูนี่ฮะ
อืม
ตุ๋นแบบนี้เลยโอ้โหเขาทำดีมากเลยอะ ตัวน้ำซุปที่เขาตุ๋นมาเนี่ยมันมีกลิ่นสมุนไพรดีมาก
ครับ
อืม
13ชนิดนี่เชื่อเลยเพราะกลิ่นทุกอย่างมันพุ่งพล่านมาหมดเลยมันมีความกินแล้วมัน feel แบบหายใจคล่องขึ้น
อืม
เออ
รวมถึงไส้เขาเนี่ยล้างมาอย่างดีครับกินแล้วไม่เหม็นสาบและไม่มีเศษด้านในกินแล้วมันให้ความแบบไส้ที่พอดีพอดีนุ่มๆกินอร่อยเพลินๆ
เออ อื ม
นอกจากบักกุเตหม้อดินนะครับยังมีฟองเต้าหู้ห่อกุ้งกรอบ
โอ
อื
โอ้โหน่า
้
ม
กินมากเดี๋ยวผมขอกินก่อน
หัวนี้น่ากินจริง
ทุกคนครับตัวฟองเต้าหู้เนี่ยกรอบมากเลยส่วนกุ้งด้านในเนี่ยคือเนื้อแน่นเด้งแล้วก็หวานมากเลย
อืม
เออ
ไม่ใช่หวานแบบขนมนะหวานแบบชุ่มฉ่ำของเนื้อกุ้งอ่ะทุก
เออ เอ
อ
คนื
ม
อ
ฟิน
ค่ะเมนูถัดไปก็คือก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งกรอบไข่แซลมอนนั่นเอง
โอ้โห
โอ้โห
ตอนแรกนึกว่าเป็นซูชิ
อ่า
ไม่ใช่นะอันนี้
เหมือนแบบเป็นโรเออ
เป็นโรลมันโรล
อ่
เหมือน
มาให้
า
โรอ่ะแต่ว่าไม่ใช่นะ
อ่ะ
เมนูนี้นะคะตัวก๋วยเตี๋ยวหลอดเนี่ยมันจะมีความนุ่มหนึบของตัวเส้นมันอะ
อืม อา
คืออร่อยมากแล้วหลังจากนั้นก็คือจะเจอกับความกรอบของกุ้งที่เขาเอาไปทอด
ครับ
แล้วน้ำจิ้มที่เขาราดมาเนี่ยอร่อยมากแล้วจะเจอกับไข่แซลมอนอีกแล้วแตกดังปุ๊บเลยอ่ะอุ้ยแบบเค็มๆกำลังดีคุณผู้ชมค่ะเมนูเนี้ยต้องสั่งอร่อยมากค่ะ
โอ้โฮ อืม อืม คุณผู้ชมครับเมนูติ่มซำยังไม่หมดแค่นี้ช่วงหน้ายังมีเมนูติ่มซำพรีเมียมรอทุกคนอยู่ครับ
พลาซ่า พลาซ่า พลาซ่า
มาที่ติ่มซำพรีเมียมกันบ้างครับ เริ่มต้นเลยนี่ฮะโกปี๊ฮับพรีเมียม box
อืม
เซตนี้นะเป็นเซตที่ผสม
อืม
2 วัฒนธรรม ระหว่างประเทศจีนและก็ประเทศญี่ปุ่นเข้าด้วยกัน
อ
ยังไงรู้ไหมื
ครับ
มยังไงอ่ะ
ญี่ปุ่นนี่จะทานซูชิกัน
อ่าถูกต้อง
แต่คนจีนเนี่ยจะทานเป็นติ่มซำ
อา
เอามาผสมกันใช่ไหม
มาผสมกันแต่เราจะไม่ใช้ข้าวญี่ปุ่น จะใช้เป็นแป้งจากฮักเก๋า
โห
มาห่อแบบนี้แล้วก็ top ด้วยหน้าต่างๆ
อา
มี 4 เมนูน่าสนใจด้วยกันรู้ป่ะมีอะไรบ้างนี่เลยครับวากิว A5
อืม
บอกเลยว่าสุดจัด ถัดมาตัวนี้ฮะ อันนี้คือเห็ดทรัฟเฟิล ส่วนนี้ฮะเป็นมันปูขาปู
อืม
และตบท้ายฮะกุ้งเอบิ เอางี้ผมมากัน4บล็อกงี้ผมตัวหนึงได้ไหมผมขอวากิวแล้วกัน
ได้ เอาเลยจัดไปค่ะเพื่อน
โอเค ผมขออนุญาตเลยแล้วกันนะ ขอลองทาน เป็นเมนูที่คุณมาแล้วต้องลองทานจริง ๆ นะ คือหนึ่งเนื้อวากิวเขานุ่มมาก นุ่มแบบใช้คำว่าโคตรนุ่ม เพราะมันมีความมันแทรกที่พอดี
อื ม อืม
บวกกับเนี่ยฮะเขาน่าจะ อบไปพร้อมกับซีอิ๊ว
อ่า
ที่มันมีความ เค็มเบาๆ ให้รสชาติความนุ่มความหวานของตัวเนื้อวากิว และที่สำคัญฮักเก๋าแป้งที่เขาใส่เข้ามาเนี่ยมันนุ่มพอดีมาก
อืม
แล้วก็จะมีน่าจะเป็น
อืม
ไส้ของฮักเก๋ากุ้ง อยู่ด้านใน
อ๋อ อ๋อข้างในมีกุ้งอีก
ข้างในมีกุ้งอีกเพราะกัดไปเจอเนื้อกุ้ง
โอ้
มันทำให้รสชาติทุกอย่างออกมามวลรวมคืออร่อยมากและคำนี้ดีจริงๆ
เออ โอเค ขอชิมติ่มซำพรีเมียมที่เป็นมันปูขาปูอันนี้เลยนะคะ เมนูนี้นะคะก็คือมีทั้งกุ้งแล้วก็ปูกินรวมกันคืออร่อยมากและที่สำคัญค่ะ มันมีมันปูที่แบบเขาไว้ข้างบนน่ะกินแล้วมีความอร่อยฟินสุดๆไปเลยค่ะคุณผู้ชม
อืมโหทุกคน
เป็นไง
ที่ผมชิมไปเมื่อกี้คือหอมตัวทรัฟเฟิลมากเลยคือหอมฟุ้งไปทั่วปากเลยครับคุณผู้ชมแล้วก็ตัวเนื้อของเขาอะมันจะเป็นเนื้อกุ้งใช่ไหมเป็นตัว
อืม
base กุ้งมันก็จะหวานเด้งและตัวแป้งเขาห่อมานะมันจะบางพอดีกินไปเนี่ยฟินมากได้ความรู้สึกเหมือนพรีเมียมไปเต็มๆเลยครับผม
สมกับความพรีเมียมจริงๆอะเนาะทุกอันเลยอะ
เห็นด้วยอย่างยิ่ง และมาต่อเมนูสุดท้ายครับเรียกว่าเป็นเมนูที่มีเฉพาะสาขานี้เลยเป็น
อืม อ่
อืม
เมนูอาหารจีนครับเริ่มต้นที่นี่เลยฮะ
า
Prime Pork Platter
โอ
จ้า
ครับผมนี่
้
มีทั้งหมูแดงหมูกรอบแล้วก็ซี่โครงหมู
ค่ะ หมูแดงของเขาอะไม่มันเลยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะมันจะเป็นหมูแดงที่กินไม่เลี่ยนแต่ที่สำคัญนะคะมีความหอมเหมือนย่างถ่าน
หมูกรอบเขาก็คือดีมากครับผมเมื่อกี้กินไปนะหนังกรอบมากมีส่วนไขมันที่กำลังพอดีเลยครับไม่เลี่ยนส่วนตัวเนื้อนะครับก็คือนุ่มสุดๆเลยครับผม
นี่คือซี่โครงหมูย่างนะครับผมจะลองชิมดู ต้องบอกว่ารสชาติดีมาก
อืม
ดีแบบดีจริงๆ
อืม
คือซี่โครงหมูครับพอมันติดซี่โครงอ่ะมันจะมีความมันนิดๆเขาเรียกว่าช่วงของเอ็นแล้วกัน
อืม อืม
มันจะให้ความกรึบๆหน่อยส่วนเนื้อเขาเนี่ยพอติดซี่โครงมีความหวานหอมและย่างเตาถ่านมันดีมาก
อื
อร่อยมาก
ม
เอาละฮะโดยข้อสรุปเลยนะครับวันนี้เรา3คนต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆนะเพราะว่าร้านนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเมนูติ่มซำอาหารเช้า
อืม
Exclusive หรือจะเป็น Special มาแล้วตอบโจทย์จริงๆใครที่เป็นสายติ่มซำผมย้ำนะคุณไม่ควรพลาดจริงๆ
จริงค่ะ ใครที่อยากจะมานะคะ ร้านเนี่ยตั้งอยู่ที่อารีซอย 2 นะคะ เปิดวันจันทร์ถึงพุธแล้วก็วันศุกร์ 9 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มนะคะ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคือจะเปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มค่ะ หยุดทุกวันพฤหัสนะคะ หรือถ้าคุณผู้ชมมาไม่ถูกเนี่ย ก็คือปักหมุดมาที่โกปี๊ฮับไพรม์อารีได้เลยค่ะ
นี่
โอ้โห อยากจะบอกเลยว่าวันนี้พวกเราเนี่ยฟินแล้วก็อิ่มมากๆเลยเนาะพุธหน้านะครับพวกเราจะพาไปเช็คอินกันที่ไหนต่อรอติดตามครับ
ใช่
ส่วนวันนี้นะครับขอตัวไป enjoy มื้อนี้แล้วก็ลาท่านผู้ชมไปเลยเนาะ
คร
ได้เลยค่ะ
ครับ สัวัสดี
บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
ครับผม
บ
พลาซ่า พลาซ่า